สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับผม กับหน้างานวันนี้ของท่านผู้ช่วยดำครับเนาะท่านผู้ช่วยบ้าน โคกสมบูรณ์ครับบ้านสองชั้นหมู่สองเนาะโคกสมบูรณ์ครับ สัดส่วนหนึ่งต่อสามครับ กับแปลงที่ค้างคาใจมาฮะแล้วก็เพิ่งมา อ่าทำงานต่อแล้วก็วันนี้น่าจะจบครับ กับคลองไส้ไก่ของพวกเราครับ นี่ฮะ คลองไส้ไก่โอ้โห เจาะทะลุนรกเลยครับคลองไส้ไก่ โอ้ดินมันพังกันเนาะน่าเสียดายเลยครับก็เจาะลึกมากๆแล้ว แล้วก็โยนดินปั้นเป็นคันนาทองคำฝั่งนี้ครับเนาะ เสียดายครับเรื่องของ เรื่องดินพังครับนี่ฮะ อืมตรงนี้จะพังหน่อยฮะ แต่ไม่เป็นไรครับพังแค่นี้ไม่มีปัญหาเพราะว่า เราขุดลึกครับ โอ้ตรงนี้เนาะ พังเลยบอลเลย เสียดายครับตรงนี้น้ำครับเนาะ ทางเข้าบ่อแล้วก็ตรงนี้ดินพังครับ ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นตัว เขาเรียกว่าคันดินครับคันแข็งเนาะ ไม่เป็นไรพี่เหมือนจะเป็นคันดินเอา เนาะมันก็เหมือนกับว่ามาแล้วน้ำผ่านเอา เราก็ทำไม่ได้เราก็พูดเลยเนาะนี่ฮะ แต่ให้มาดูคันนาของคำของท่านครับสวยงามครับเนี่ย โอ้ใหญ่โตมโหฬาร โอ้ มาดูเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ เจาะลึกมากๆครับผมโอ้โหนี่ฮะให้ดู คลองไส้ไก่ครับ ช่วงนี้ก็ยังดูระเกะระกะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ปลูกต้นไม้ฮะ นี่ฮะ อ๋อเราขึ้นไปนี่ได้เนาะ พอดีแหละ ให้สุดตรงเลยเนาะ มาดูผลงานของเราช่วงบ่ายครับ กับหน้างานบ้าน โคกพริกครับเนาะบางคนจะเรียกโคกพริกบางคนก็เรียกว่าเป็นอ่าพื้นที่ของบ้านโคกสมบูรณ์ครับ หมู่สองครับผม โอ้อากาศร้อนมากๆครับ ร้อนจัดๆเลยครับผม ว้า ไปทำเมื่อกี้ก็ได้ไปดูหน้างานใหม่ของพวกเราครับอยู่ที่ตำบลหนองเต็ง เทศบาลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หน้างานสัดส่วนหนึ่งต่อสามเช่นกันครับแปลงสามไร่เหมือนกัน ของพี่ พี่พงษ์ฮะหรือชื่อเล่นนะพี่พงษ์อยู่บ้านหมู่เก้าบ้านว่าครับ ใกล้ๆกับที่ทำการโรงงานของพวกเราเนาะ กับงานโคกหนองนาโมเดลเหมือนกันฮะ เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้ก็จะให้น้องๆพักผ่อนครับ เขาว่ากินโดนตากันก่อนครับโดนตาโดนเยยกันก่อนเนาะ ทำ เรื่องของคนงานโดนเยยกันก่อนแล้วก็ ค่อยย้ายกลับไปทำการครับ ให้ดูลาดราวเรื่องพายุฝนด้วยครับเนาะว่าจะเป็นยังไง ว่าฝนจะตกมาหรือเปล่าเนาะ แล้วก็พายุจะเข้าจริงหรือเปล่าครับเนาะ ถ้าพายุเข้าก็ ไม่แน่อาจจะไม่ได้ขุดครับแต่ว่าถ้าพายุไม่มีเราก็น่าจะจัดต่อเลยครับผมเนาะ เพราะว่าหนองเต็งเราเหลืออีกสองแปลงครับของท่านแล้วก็อีกแปลงหนึ่งของ อ่า ท่านรองนายกครับเนาะท่านรองนายกเหยื่อเนาะที่เราเรียกกันในกลุ่มของหนองเต็งครับท่านรองนายกเหยื่อครับเป็นแปลงสามไร่เหมือนกันครับผม เทศบาลสองชั้นเช่นกันเนาะ ก็พื้นที่ของท่านก็ปรับอาจจะไม่เรียบสวยงามมากมายเพราะว่าหนึ่งก็เป็นเรื่องของดินพังดินสไลด์มากๆครับเนาะดินมันน่วมจัดๆเลยครับพวกเราก็เต็มที่แล้วครับผมเนาะ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นครับแต่ว่าไม่ผิดแบบจากแบบมากมายครับแต่ว่าเรื่องของความเนียนความเสมอกันทุกอย่างมันอาจจะไม่เป๊ะครับเนาะ งานก็ออกมาประมาณนี้แหละครับเพราะว่า หน้างานของพวกเรา ทำช่วงเดือนตุลาครับเนาะ เป็นช่วงที่เขาไม่ขุดกันแล้วครับแต่ยังอยู่ครับพวกเรายังอยู่ เรายังทำกันอยู่เนาะ กับหน้างานของพวกเราที่ยังทำต่อ แล้วก็เราน่าจะทำต่อไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าของสองแปลงของที่อยู่ของน้องเต็ง ก็น่าจะใช้เวลา เกือบสิบกว่าวันนะสิบกว่าวันแล้วก็มันก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยว เนาะ เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ก็พวกเราก็ที่ทำสัญญาไว้ก็อีกหลายๆตำบลครับอย่างเช่นขออนุญาตครับเนาะ ลำดวนครับแล้วก็ชุมแสงพวกเราก็จะได้ต่องานเลยฮะเนาะ ถึงมุมเลี้ยวแล้วฮะต้องหักเลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวเหี่ยวหางแล้วครับเลี้ยวหลังแล้ว อ้าวอ้าว ก็มีต้นไม้ไว้รองแท็กครับ อันตรายครับผมเนาะอันตรายทุกที่ฮะ ก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าของแปลงครับท่านผู้ช่วยดำครับเนาะ ที่นี่ฮะดูแลเรื่องการ ตัดต้นไม้ครับตัดกับท่านผู้ใหญ่สำเริงครับเนาะผู้ใหญ่สำเริงเนี่ยฮะ ดูแลพวกเราอย่างดีเลยครับการตัดต้นไม้มารอพวกเรา การตัดต้นไม้มารอพวกเราเพื่อที่จะได้ รองแท็กครับทำงานได้เนาะแต่งั้นพวกเราทำงานไม่ได้ครับยากเลยแหละครับ เจ็ดเจ็ด เฮ้ยเจ็ด พี่ไม่ต้องเอาเข้าสารเนาะ เอาเข้าไม่ต้องเอาเข้าเนาะ เอาเข้าไหม อ๋อ ตรงนี้เป็นเส้นทางครับท่านอยากให้ทำถนนถึงนู้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะดึงดินให้สุดเป็นทางให้ท่านเลยครับผม โอ้ดินน่วมมาเลย เอาแล้วพี่จะเข้าไปแปลงข้างในยังไง จะเข้าไปข้างในยังไงถ้าเราขุดคลองไส้ไก่มา ทำสะพานเอาเนาะวนอย่างนี้เอาเนาะ วนเข้าเอา เพราะว่าถ้าเขาทำถนนแบบนี้มันก็ต้องมีถนนเชื่อมแล้วก็คลองไส้ไก่ถึงตรงนี้แหละ ไม่ไม่ถึงตรงนี้แหละแต่ว่าโยนดินไปเป็นเป็นถนนเอา
อ๋อทำถนนไปด้วยเลย
ครับหรือพี่จะเอาไง
ไหน
เนี่ยไปเนี่ยพี่ไปทำบอก
ทำถนนไปด้วยเลยไม่ได้หรอก
ก็นั่นแหละเอาดินตรงไหนทำ
ทำโกยงานเลยครับ
อ๋อไม่ต้องทำคลองใช่ไหม
ครับไม่ต้องทำ
พี่ไปบอกไปจะได้รู้บอกให้อธิบายให้ถูกต้องไหม ไปบอกเลยเดี๋ยวไปบอกเลยว่าถ้าทำถนนไปให้กลวยกลวยนาทำถนน ไม่ต้องไม่ต้องขุดคลองอันนี้ไว้เงี้ยเนาะ
ครับคุยเรียบจะทำถนนขึ้นไปนู่นหน่อยคุย
อ่ะทำจากตรงไหนไปถนน
ไหน
เอาถนนตรงไหนไป
ทำจากมาที่นี่กันนะครับ
อ่ะพี่ไปบอกเลยไป ให้ได้จบ เดินไปบอกเลยพี่
ได้ฟังนี่นะ
ไหน
ฟังนี่นะ
ก็นั่นแหละผมว่าพี่จะเอายังไงพี่จะดึงดุนถนนยังไงเพราะว่ามันจะเป็นโคกตรงนี้ไง
ทำทำบ่อตรงนี้เลยก็ได้เนาะ
ดึงดึงไปเลยไหม
ดึงไปเลยครับ
อ่างั้นก็ได้นั่นแหละ เด็กมันรู้ไหมล่ะนี่
ครับ
เจ๊ดึงไปเลยเจ๊นี่ ดึงมาแปะนี่แปะนี่เนาะ
ครับเป็นทำถนนนี่เลย
แต่ถ้าคลองมันก็อันตรายพี่เดี๋ยว
นั่นเลย
ถ้าโกยมานี่มันก็จะเป็นว่างตรงนี้นิดนึง
ครับ จะทำยังไงพี่
แต่ถ้ามันโล่งไว้ก็ไม่เป็นไรก็คือเป็นที่นาได้ไง
ครับ
เนาะอ่า งั้นพี่ไปบอกเขาให้มันให้มันทำถนนให้
เนี่ยโกยอันนี้มาปิดอันนี้ออก
ไหน อันนี้นะ
ครับ
เออ
โกยจากนี้มาปิดนี่ไว้ปิดนี่ไว้
ก็ดึงนี่เอานี่เจ๊ดิโกยใส่นี่เจ๊ดิ มันจะได้ง่ายเนาะ
ครับ
คือดึงดินตรงเนี้ย เอาปิดถนนนี้เนาะ
ครับ
เอาแค่นี้ไม่ไม่ต้องไปนู่นเนาะพอพอแล้วเนาะ
ครับรอพอแล้วครับ
คลองเยอะกันแล้ว
ปิดจะนี่แหละปิดที่นู่นไปหานู่นเลยครับ
อ๋อคือเอาแค่นี้อย่าฝั่งนู้นไปนู่นเลยพี่ไปฝั่งนี้ดีกว่าให้มันเหลือนิดหน่อยช่างมันตรงนี้เป็นเป็นเป็นช่องน้ำไปแล้วช่างมันไป
ครับ
เนาะไม่เสียหายหรอก
ให้มันเป็นนาเดียวเลยครับให้ทำมานี่เลยครับ
ไหนจากไหนมานะเดี๋ยว
นู่นจากหานู่นจากถนนนู่นมาขึ้นถนนนี่ได้ไหม
อ๋อ
ครับโกยไอ้ไอ้คันนานั่นออก ทำไรคันนานั่นมันเรียบแค่นั้นเองจบแล้ว เนาะ
ก็แต่พี่ยาวนาทางนาไปรู้ไหมล่ะ
ครับนาเป็นนาไปนู่นเลยยาวนู่นเลย
แล้วถนนล่ะ
นู่นเลี้ยวเลี้ยวฝั่งนู่นครับเนี่ยโกยโกยมาเปะเปะตรงถนนเดียวเอง
อ๋อไปพี่บอกเลยไปพี่บอกให้ถูกเลยว่าถนนนี่ออกเนี่ยเอานี่ออกบอกให้ถูกต้องเลยจะได้จบ
ครับ
คุยทีเดียวเลยพี่ตรงนู้นก็โกยเปะไปถนนพอเด้อ ไอพี่ช่วยดำครับไปชี้แจงนะครับจะได้จบเพราะว่างานเราจะได้จบด้วยครับเนาะเอา ตามใจครัวเรือนจะได้จบได้ง่ายที่สุดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานศิษย์รัฐขุดบุรีรัมย์ครับผมเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ